เพราะเราไม่ได้รักตัวเองเพราะสมมติว่าได้เงินก้อนนึงมาน่ะเราก็จะรีบใช้หนี้ใช้นู่นใช้นั่นโดยที่ไม่ได้แบ่งสักน้อยนิดที่มาเป็นการ ให้รางวัลตัวเองอ่ะสิ่งนั้นอาจจะน้อยนิดอาจจะเป็นกาแฟแก้วนึงที่แบบแก้วละ150ที่แบบกูอยากกินมานานแล้ว ก่อนที่จะให้คนอื่นไปถ้าเป็นได้เงินถูกหวยมาหรือได้มาจากไหนอ่ะ อยากให้ทุกคนน่ะ จัดสรรปันส่วนให้เราก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ให้เราก่อนน่ะจักรวาลจะมองว่าเราไม่คู่ควรกับสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราอยากได้ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จเงินทองความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งรถใหม่คันใหม่มันเป็นพลังงานสูง แต่ทุกคนไม่เคยให้ความสำคัญตัวเองอ่ะ ไม่เคยคิดถึงตัวเองก่อนอ่ะนั่นหมายถึงว่า เราอ่ะไม่คู่ควรกับสิ่งที่มันสูงสูง เราจึงต้องขยับการเป็นเรา เรามาขยับการเป็นของเราและเราต้องภูมิใจกับธุรกิจที่มันกำลังทำเงินให้เราอ่ะโอเคเราอาจจะมีกระเป๋าที่2ที่3แต่อันที่เป็นเงินที่มันหมุนเวียนของทุกวันน่ะที่มันได้อยู่แล้วอ่ะ ถ้าเราภูมิใจเราโฟกัสตรงเนี้ยเดี๋ยวตรงนี้มันขยายแล้วมันไปดูดอย่างอื่นมาเอง แล้วเราทำตรงเนี้ยให้ดีที่สุดอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด ตอนนี้น้องก็แบบจัด ปัดฝุ่นจัดขยับมุมใหม่มันเหมือนพลังงานมันเคลื่อนได้ดีอ่ะก็คนเข้าดีมากเลยอ่ะ สำคัญนะการขยับการเป็นของเรานะทุกคนสำคัญ เพราะเราอ่ะเป็นมนุษย์สมมติมนุษย์เงินหมื่นอ่ะต่อให้มีเงินแสนเข้ามาน่ะก็รีบผลักดันออกไป คือถ้าเราทำไปอ่ะแล้วมันอาจจะติดบางสิ่งบางอย่างแล้วมันติดแต่ว่าให้โลกมันจัดการให้จักรวาลมันจัดการคือเราแล้วสนุกกับการเรียนรู้ตัวเองนะ แล้ว เวลาเจอลูกค้าที่แบบว่า toxic กับเรามาแล้วเราเป็นผู้มองเขาอ่ะ แล้วเราไม่ได้ดันอะไรออกไปอ่ะโคตรภูมิใจในตัวเองที่แบบ เหมือนจักรวาลส่งมาทดสอบแล้วเราข้ามมันได้อ่ะแล้วมันมีความสุขเนี่ยสู้กับใจตัวเองนี่แหละคุณเทพ เนี่ยหนูเรียนรู้กับตัวเองแบบ ในบางทีก็เกี่ยวกับครอบครัวกับลูกกับสามีเขามาแบบนี้เอ้ยฉันเป็นผู้เฝ้าดูเว้ยฉันไม่เป็นลงไปเล่นเกมกับเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ย สนุกแค่นี้หนูก็สนุกแล้วก็หมดวันแล้ว ก็ไม่ได้ไปสนถามว่าช่องอื่นก็ดูบ้าง แต่เดี๋ยวนี้มีความรู้สึกว่า เชื่อตัวเองแล้วเพราะเราเจอมากับตัวเองแล้วก็ออกมาแชร์แค่นั้นแหละค่ะแล้วบางอย่างถ้าเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์สมองร่างกายก็ไปครูพักลักจำมาแล้วก็มาแชร์ต่อพี่น้องแค่นั้นแหละ สำหรับถ้าเกิดเราไม่ว่าอะไรก็ตามนะสมมติว่าเราไปเจอปัญหาเรื่องนั้นๆน่ะ พยายามถ้ามันสุดวิสัยน่ะคือปล่อยให้เดี๋ยวโลกมันจัดการเอง และถ้ามันไม่ได้เป็นดั่งใจเราอ่ะให้เราทำความเข้าใจว่าเราได้อะไรจากตรงนั้น เพราะว่าถ้าทุกคนไปต้านไปแก้ไขอ่ะ ทีเนี้ยมันก็กลายเป็นเราคาดหวังเราเอาจิตออกนอกมันควบคุมยากแล้วเราก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกออกไปแล้วแต่ถ้าเราเป็นผู้เฝ้ารู้อ๋อ ฉันเจอ ผู้ร่วมธุรกิจแบบนี้นะฉันเจอลูกค้าแบบนี้นะแล้วอ๋อช่าง มีปล่อยเดี๋ยวโลกเดี๋ยวจักรวาลเขาจัดการ ให้เราเองแค่เราปล่อยตามโฟลว์เลย